เฮ้ยสวัสดียามเช้าครับผมวันนี้ไม่เช้าดิ11 โมงกูเพิ่งมาอัดคือวันนี้กูตื่นประมาณ10 โมง ไม่9 โมงแล้วก็เปื่อยนอนเปื่อยดูทีวีใช่ป่ะแล้วก็ไปทำกับข้าวกินอย่างที่เห็น สีสันดูน่ากินนะสุดยอดป่ะ จริงๆยังไม่ได้หุงข้าวก็เลยกินแค่ไอ้ผักไอ้เนี่ยซึ่งกูรู้สึกว่ามัน work มากเลยนะสำหรับใครที่แบบอยู่คอนโดแล้วไม่ค่อยมีเวลาแล้วขี้เกียจหั่นอะไรเงี้ยกูว่าอันนี้ตอบโจทย์ขี้เกียจหั่นนี่คือตอบโจทย์สุดเลยข้าวโพดกับแครอทแบบแช่แข็งเนี่ยเอามาเลยได้ยอดเยี่ยม แล้วก็อะไรครับเนี่ยจะประกาศอะไรกันครับเนี่ยเยอะแยะเหลือเกินได้ดวงเดียวไอเรื่องประกาศเนี่ยไอเหี้ยตอนที่กูมาทำงานกรุงเทพแรกๆอ่ะที่แบบมัน work from home อ่ะถั่วเก่าใช่ถั่ว <laughs> ไม่ไหวตอนที่กูมาทำแรกๆอ่ะแม่งมีประกาศแบบเยอะมากเลยตอนที่แบบเพิ่งเริ่มโควิดอะไรเงี้ยแบบรถอันแบบนี้แม่งออกเยอะมากปวดหัวเสียงดัง แล้วเมื่อวานมีคนเคาะไอ้นี่กังวลวันนี้ไม่รู้ไอ้เหี้ยเพชรมันจะชวนกูเล่น Helldiver หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะได้เล่น Helldiver กันไหมวันนี้ เพราะว่ามันยังไม่ตื่นมันน่าจะยังไม่ตื่นเดี๋ยวลองโทรไปหามันดูเคร ไป แล้วก็ตอนเช้าที่ผมทำงานผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ deploy ละ deploy แล้วจะใส่ละ feature ไหน attachment เนี่ยจบสักทีเหี้ยต่ออาทิตย์เย็ดแม่โอเคไปเดี๋ยวโทรหาไปก่อน เรตอนนี้มา บ่าย 2แล้ว กูทำเนื้อกินไปแล้วเรียบร้อยโคตรอร่อยอิ่มเอมมากเป็นชิ้นสุดท้ายก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงก็สิ้นเดือนแล้วกันนะ <laughs> ไม่อยากกินเนื้อเยอะเดี๋ยวอ้วน ไม่เชิงอ้วนด้วยแหละมันไม่ใช่แค่เรื่องอ้วนอ่ะเหมือนแบบมันก็คงย่อยยากอะไรเงี้ยตามสูตรตามเรื่องตามราวแต่มันก็คือโปรตีนอะนะ อันนี้คิดเข้าข้างตัวเองใช่ไหมแล้วก็ร้อนก็เลยไปอาบน้ำ เดี๋ยวจะทำงานตอนบ่ายต่อที่จะต้อง deploy ไอ้อันนั้นอะขึ้นให้ test บน UAT แล้วก็ไป test บน production ต่อ attachment file กูมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกดีจัง แต่ว่า ยังเปื่อยๆอยู่แล้วก็วันนี้เพชรแม่งเบี้ยวกูไอสัตว์แม่งบอกว่าจะเล่น Helldiver กูที่ไหนได้เล่นตอนเย็นไอ้เหี้ยกูก็รอดิทั้งวัน อ่ะทำงานก็ได้ไม่เป็นไร หรือถ้าทำงานเสร็จเดี๋ยวลองยับไปจอยๆว่า ลองทำไอ้นี้ดีไหม ลองไปคนเดียวดู แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ยมาถึงตอนเย็นแล้วกูทำงานแล้วก็ deploy ขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว1งาน ถ้วนๆรวมถึงแก้1 issue แล้วก็1 task 1 issue 1 task ได้ deploy 1ครั้งตอนนี้ยอดเยี่ยมเลย ก็รู้สึกดีนะที่วันนี้ก็งานก็ผ่านไปได้ด้วยดีรอตาเพชรมาเล่นเกมแต่ว่า จริงๆตอนแรกอะอยากกินร้านป้าเป็นอาหารเย็นแต่ว่าร้านป้าน่าจะปิดแล้วล่ะมั้ง วูบไปหน่อยแล้วก็ก่อนที่กูจะมาอัดคลิปเนี่ยกูนอนไปงีบนึงนะ แต่ก็ไม่หลับนอนแบบเกือกกิ้งไปเกือกกิ้งมาอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวดูก่อนว่าจะลงไปกินข้าวหมูแดงหรือเปล่าแต่ เดี๋ยวลองเล่น Helldiver ก่อนแล้วกัน รอเฮียเพชรไม่รู้เฮียเพชรมันยังไงเนี่ยวันเนี้ย เลย ตามนี้พักผ่อน รู้สึกดีจัง โอเคครับผมกำลังจะลงไปกินข้าวข้างล่างวันนี้ตอนเย็นกูเล่นไอ้นี่ไป Astro ของในเพย์อะ เกมที่มันเป็นเกมเนี้ย นั่นแหละโคตรดีแล้วก็กูกำลังไล่เก็บ achievement ให้มันครบ 100% เหมือนที่ไอ้ม้าเก็บแล้วเดี๋ยว กูคิดว่าคงเล่นเกมนี้ต่อเพราะว่ากูรู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็อย่างน้อยก็ไม่กดดันมีเฉลยด้วย มีเฉลยก็คือดู YouTube อะไรคนอื่นได้ กำลังจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือไม่ก็ข้าวหมูแดง ไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน กินข้าวหมูแดงกันไม่รู้ โอเคสรุปกูไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนะกินข้าวหมูแดงแล้วก็ถ่ายไม่ทันด้วยอย่างที่เห็นคือกินไปหมดแล้วแล้วเพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ยน่าจะถ่ายให้พวกมึงดูนะก็อิ่มแป้แล้วเพราะว่าไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาขายข้าวหมูแดงด้วยแล้วก็อร่อย สำหรับกูรู้สึกว่าเพออร่อยกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก แต่ก๋วยเตี๋ยวคือมันมาตรฐานแบบเหมือนใช่หมี่เกี๊ยวทั่วไปอะแหละแต่ว่า ไอตัวข้าวหมูแดงอะคือดีพอแบบมีหมูอันนั้นนะหมูอันนั้นทำดีมากกูชอบชอบชอบแล้วก็ได้ผลไม้มาด้วยเดี๋ยวไปเล่น Astro ต่อ ตอนแรกอ่ะกูอ่ะกะว่ากูไม่ค่อยชอบเล่น Astro Boy เท่าไหร่ใช่ไหมตั้งแต่เห็นไอ้ม้าไปเล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันเยอะอะแล้วก็แบบกูก็ไม่ค่อยไหวอะนะแต่พอวันเนี้ยได้ลองเล่นอ่ะกูก็เล่นรวดเดียวผ่าน4ภาคเลยซึ่ง4ภาคใน Astro Boy มันก็จะมีพวก Play 1 Play 2 Play 3 Play 4ใช่ป่ะแล้วมันจะมีเกมที่แบบย้อนยุคอีกกูเข้าไปลองเล่นนิดนึง กูเล่นไม่ผ่านสักทีก็เลยงั้นไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเพราะว่ามันดึกแล้วจะได้ตัดคลิปนี้ด้วยแล้วพรุ่งนี้ก็จะได้ทำงานนอน อีกอย่างหนึ่งเพลินบอกว่า15 ทีจนตอนนี้5 ทุ่มแล้วคือกูโทรไปตอน4 ทุ่มแล้วบอก15 ทีนี้ตอนนี้5 ทุ่มแล้วจะ5 ทุ่มแล้วเดี๋ยวกูต้องโทรไปปลุกเพลินก่อนเดี๋ยวเพลินโกรธ เลยยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กันไว้ได้อยากให้ผู้ติดตามเป็น251บอยตามบอกว่ามันชอบเลข251แต่ก็นั่นแหละไม่ต้อง251นานก็ได้แล้วก็ขึ้นไปเลย โอเคเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวอัปเดตกันเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ